สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานี้ก็คือจะเป็นจุดปล่อยตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเป็นวันที่เราจะพาไปรับอุปกรณ์การวิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก bib หมายเลขการวิ่งนะคะ หรือว่าพวกเสื้อ แล้วก็จะพาไปดูงานเอ็กซ์โปกันค่ะ ที่จัดที่ศูนย์ประชุมของโรงแรมบางแสนเฮอริเทจค่ะ เดี๋ยวตามเดียกันไปเลยนะคะ เจอกันค่ะ
และนี่จะเป็นบริเวณทางเข้าไปศูนย์ประชุมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในศูนย์ประชุมเนี่ยเราก็ต้องเช็คอินผ่านแอปไทยชนะก่อนนะคะ เพื่อที่จะ record เอาไว้นะคะ ว่าเราได้มาที่นี่ แล้วก็ผ่านไปยังจุดวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเช็คระบบความปลอดภัยของงานนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในค่ะพอเข้ามาด้านในนะคะ ก็ไปตามลูกศรเลยนะคะ ถ้าเป็น VIP ก็ไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นการรับเบอร์วิ่งแบบการกุศลหรือว่าแบบลอตโต้อื่นๆก็เลี้ยวขวาได้เลยนะคะ เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ SMS นะคะ ให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าเราเนี่ยเป็นผู้ร่วมวิ่งจริงๆนะคะ แล้วก็สมัครวิ่งมา หลังจากนั้นก็จะไปเข้าสู่ระบบของการสแกน face นะคะ หรือสแกนหน้ากับรูปนะคะ ว่าตรงกันไหมนะคะในจุดบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งนะคะ เสร็จจากนี้นะคะ เราก็เดินขึ้นไปชั้น 2 ค่ะ เขาจะมีการติดตัว wristband ให้เรานะคะ และหลังจากที่ติด wristband เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปยังโซนที่ 3 ค่ะ เพื่อที่จะไปรับเบอร์วิ่งนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีระบุเอาไว้นะคะ ว่าของเราเนี่ยอยู่แถวที่เท่าไหร่นะคะ ก็ไปตามแถวนั้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็ยื่นตัวสลิปนะคะของเราเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเช็คนะคะ แล้วก็หยิบเบอร์วิ่งให้กับเรานั่นเองค่ะและหลังจากที่เราได้รับตัวเบอร์วิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะไปรับเสื้อที่เราระบุไว้นะคะว่าเอาไซส์อะไรนะคะ อย่างของเดียก็จะเป็น XS ก็จะพาไปที่ จุดบริเวณของเสื้อไซส์ XS นะคะ แล้วก็รับเสื้อได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่ซื้อสินค้า Pre-order ไว้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับสินค้า Pre-order ที่เราเนี่ยสั่งซื้อทางออนไลน์เอาไว้นะคะ กับทาง MICE เนี่ยได้เลยนะคะ ยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็เซ็นรับสินค้าให้เรียบร้อย และเมื่อรับเบอร์วิ่งรับสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเบอร์วิ่งนะคะ หรือว่า bib ของเราเนี่ยไปเช็คนะคะ ความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าชื่อ ตรงไหมนะคะ นามสกุลตรงไหมนะคะ รุ่นอายุที่เราระบุไว้เนี่ยตรงหรือเปล่านะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คความเรียบร้อยให้นะคะ แล้วเราก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กระบวนการ แล้วก็ตอนสุดท้ายเขาก็จะมีการแจกน้ำยากลั้วคอนะคะสำหรับป้องกันการแพร่เชื้อของโควิด -19 ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็รับบิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่งาน Expo กันต่อนะคะ
เข้ามาในงาน Expo กันแล้วนะคะ ในงานนี้นะคะเขาก็จะมีของที่ระลึกต่างๆนะคะ จาก ไมซ์นะคะ มาขายไม่ว่าจะเป็นเสื้อวิ่งนะคะ หลากหลายแบบนะคะ น่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะ รวมไปถึง ผ้านะคะ โพกหัวนะคะ แล้วก็หมวกต่างๆนะคะ แล้วก็มีการจัดเรียงนะคะ เอาไว้อย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ อำนวยความสะดวกให้เดินไปในทางเดียวนะคะ แล้วก็ไปชำระเงินนะคะ ณ จุดบริการเดียวเลย ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยในสถานการณ์แบบนี้มากเลยค่ะ ในส่วนของโซนด้านนอกนะคะ ก็จะมีการจัดบูธต่างๆนะคะ ในการขายสินค้านะคะ จากร้านต่างๆ มาจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมกันเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับบรรยากาศการรับอุปกรณ์การวิ่งแล้วก็งาน Expo นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วพอสมควรเลยค่ะ ไม่เกิน 3 นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานวิ่งวันพรุ่งนี้ค่ะ มาถึงวันงานวิ่งแล้วนะคะ ก่อนปล่อยตัวนะคะ เราก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ วัดอุณหภูมินะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เข้าไปในบริเวณจุดปล่อยตัวค่ะ และตอนนี้นะคะ นักวิ่งก็เริ่มทยอยเข้าบล็อกกันแล้วนะคะ โดยในปีนี้นะคะ ทางบางแสน21เนี่ยมีการปล่อยตัวเป็นเวฟนะคะ บล็อก A เนี่ยจะปล่อยตัวในเวลาตี 3นะคะ ส่วนบล็อก B นะคะ จะปล่อยตัวเวลาตี 3:20ค่ะ ส่วนเดียเองนะคะ อยู่บล็อก B เดี๋ยวต้องรอให้บล็อก A เนี่ยออกตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็เราจะออกตัวตามไปอีกทีนึงค่ะ
เหลือเวลาครับตอนนี้เพียงแค่ 15 วินาทีสุดท้ายครับ
ค่ะเราจะเริ่มเข้าสู่ The Finest Running
10
Event Ever
9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับสำหรับนักวิ่งครับในเวฟที่ 2 ครับก็ได้แก่บล็อก B1 B2 B3 B4 ครับ
ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ในบล็อกแล้วนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ นะฮะเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ wave ที่
เราปล่อยที่ wave 2นะคะ
2 นะฮะย้ำนะครับก็ได้แก่บล็อก B1
wave ที่ 2นะคะเมื่อกี้ wave 1 เนี่ยออกไปแล้วที่เราได้ดูนะคะ แล้วก็ยืนในบล็อกเนี่ยก็คือเขาก็จะมี
B2 B3 และ B4 นั่นเองครับเข้าสู่ภายในบล็อกได้เลยนะครับเข้าสู่โซนได้เลยครับ
เว้นระยะห่างนะคะระหว่างกันโดยมีสติกเกอร์นะคะติดไว้แล้วก็ทุกคนจะต้อง
จุดทางเข้านะคะย้ำอีกครั้งอยู่
ครับ
ใส่
ที่ B3
ผม
สวมหน้ากากก่อนนะคะ
ใช่แล้วนะฮะคือไม่ใช่ว่าถ้าเกินเวลาปั๊บจะเข้าไปต่อพร้อมเลยนะฮะพร้อมเลยนะครับขยับรอเลยนะฮะโอเค
ก่อนที่จะออกไป นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
นะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะ เตรียมจะกระโดดไปวิ่งด้วยคนแล้วนะตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีแล้วนะครับนะฮะ นะครับเตรียมตัวนะฮะตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าดาวไปเรื่อยๆนะฮะนะครับเหลือเวลาครับตอนนี้ อีกไม่ถึงครับ
30 วินาทีสุดท้ายค่ะ
30วินาทีสุดท้ายครับ 30วินาทีสุดท้ายนะฮะ นะฮะใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงเวลานะครับเตรียมตัวไว้เลยนะฮะ โอเคครับขยับรอเลยครับขยับรอเลยครับตอนนี้ครับเหลือเวลาอีก15วินาทีสุดท้ายครับ นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ออกตัวแล้วนะคะ อากาศดีมากวันนี้ มาถึงวงเวียน เพิ่งผ่านไป1 โลค่ะ ตอนนี้ผ่านไป3 กิโลแล้ว ไปถึงที่กิโลที่4แล้วค่ะ จุดนี้นะคะ กิโลที่4เขาจะมี จุดน้ำแล้วก็ มีทั้งน้ำขวดนะคะ แล้วก็ น้ำแก้วที่รินเอาไว้ ตอนนี้ข้างหน้านะคะ กำลังจะขึ้น เขาสามมุก ไว้กินน้ำแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ จุดนี้จะเป็นจุดวิ่งขึ้นเนิน ขึ้นเขาขึ้นเขา เพชรหล่นเลยทีเดียว โหบิ๊กเกลมานี่แล้วอ่ะ โคตรเร็ว กองเชียร์จากสปอนเซอร์ เรากำลังจะถึงจุด checkpoint นะคะ เป็นกิโลเมตรที่ 5 ถึงจุด checkpoint กิโลเมตรที่ 5 นะคะ ตอนนี้ ไปค่ะ ขึ้นกันอีกเนิน นี่คือเนินนาจานะคะ ผ่านเนินนี้มา หอบลิ้นห้อยเลยอะ เป็นเนินที่2ของงานนี้นะคะ เนินที่3เป็นเนินตลาดเก่าอ่างศิลานะคะ ขึ้นเนินมาแล้ว ลิ้นห้อยเลยอะ ตอนนี้กำลัง จะผ่าน จุด checkpoint ที่10กิโลนะคะ ผ่านมาแล้ว กลับตัวมาที่เนินนาจาอีกรอบแล้วตอนนี้ จะเข้าสู่กิโลเมตรที่13อากาศเย็นสบายลมก็แรงนะคะ วิ่งสบายมาก ไม่เหนื่อยเลย ชิล กำลังจะผ่านจุด checkpoint ที่กิโลเมตรที่15แล้วนะคะ เย้ ยังไม่ถึง <laughs> อีก6 โล ไปค่ะ จุดบริการน้ำ หลังกิโลเมตรที่ 15 แล้วนะคะ ขนมเยอะแยะเลย มีพิซซ่าด้วยนะคะ เริ่มเละแล้ว จุดนี้ของกินเยอะมาก ใครกินเพลินระวังเวลาไม่ดี ตอนนี้เราอยู่เส้นแล้ว เขาสามมุกนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงเนินอยู่ กองเชียร์ พอมีกองเชียร์อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ พอเช้ามาก ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นศาลเจ้าแม่สามมุก เมื่อวานมาลิงเยอะมาก ตอนนี้น่าจะหลับอยู่ เส้นนี้จะอยู่ตรงเส้นรอบเขาสามมุกนะคะ โชคดีมากที่ลิงหลับ เมื่อวานมาเป็นฝูงเลย ขึ้นเนิน โอ้ เหนื่อย เนินสูงมาก ตอนนี้เหลืออีก2 โลนะคะ จะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้า ถึงแล้ว แล้ว 21 โลบางแสน เร่งสปีดกิโลสุดท้าย สุดยอด อากาศดีมาก เหงื่อไม่ค่อยออกเลย ขอบคุณค่ะ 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 บาย
สามารถหยิบใช้นกทีมกันได้นะคะหยิบใช้นกทีมกันได้เลยนะคะกับทุกท่านอยู่วางอยู่ตรงนี้ได้เลยไม่ว่าคุณจะมา
สุดยอดสุดยอด เป็นงานวิ่งที่อากาศดีมาก
วิ่งหรือว่าคุณจะเป็นผู้ติดตามนะคะมานั่งรอ
เขาเยอะไปหน่อย
แต่ก็ปวดเมื่อยเหมือนกันอย่างที่ทางงานนะคะ
เขาสามมุกนี่ทำเอาล้าเลยจ้ะ
The Winner สำหรับรายการของเราในครั้งนี้ค่ะ คุณณัฐวุฒิอินนุ่มนะคะในรุ่นอายุ 25-29 overall ของเรานะคะ การชายนะคะ1นาที 1 ชั่วโมง 7 นาที 45 วินาทีค่ะ ชิปชายนะคะ 1 ชั่วโมง 7 นาที 41 วินาทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะแชมเปี้ยนฝ่ายหญิงนะคะหนึ่งเดียวที่เร็วที่สุดนะคะใน overall ของเราในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณลินดาค่ะ การชายนะคะ1ชั่วโมง 22 นาที 15 วินาทีค่ะ ชิปชายนะคะ1ชั่วโมง 22 นาที 12 วินาทีน้องปลา ยินดีด้วยนะคะ
เย้ได้แล้วนะคะ เหรียญใหญ่นะคะ แล้วก็สวยมากนะคะ ปีนี้นะคะ เป็นปีแรกนะคะที่ฉลอง Gold Label นะคะ เป็นสนามบางแสน 21 นะคะ เป็นฮาล์ฟมาราธอนแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ได้รางวัล Gold Label นะคะ จาก World Athletics นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ น่าภูมิใจมาก วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ วิ่งเสร็จเนี่ยลมเย็นมากแล้วก็มีลมเนี่ยเย็นตลอดทางนะคะ สิ่งที่ได้หลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะได้ผ้าแบบนี้ค่ะ จะเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าขนหนูนะคะ ไซส์เหมือนผ้าเช็ดผมอ่ะ ก็คือเอามาคลุมได้เลยเพราะว่ามันลมเย็นแล้วก็อากาศเย็นหนาวมากเลยนะคะ เหมือนอยู่แบบเมืองนอกอากาศเป็นใจมากวันนี้ สนามโอเคมากๆเลยนะคะ ระยะต่างๆเนี่ยเป๊ะเวอร์นะคะ แล้วก็มันจะมีจุดที่ค่อนข้างยากพอสมควรก็คือในช่วงของการขึ้นเนิน แล้วก็ขึ้นเขาสามมุกอย่างเงี้ยค่ะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะมีเนินค่อนข้างเยอะก็คือมันเหมือนแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่ สักนิดนึงนะคะ แต่ด้วยที่อากาศอะค่อนข้างดี แล้วก็แบบลมอะช่วยทั้งแบบมันจะมีจุดที่แบบลมช่วยผลักเราให้วิ่งได้เร็วอะค่ะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อดี คือวันนี้ก็วิ่งแบบชิลๆสบายๆมากนะคะ จากที่เดียดูในนาฬิกานะคะ ก็คือเดียเนี่ยจบอยู่ที่เวลาประมาณ2ชั่วโมง15 ซึ่งมันก็เป็นปกติที่วิ่งอยู่แล้วนะคะ ในระยะฮาล์ฟมาราธอน ถ้าใครอยากรู้นะคะว่า Gold Label เนี่ยคืออะไรนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เดียเคยพูดถึงมาตรฐานนะคะ สนามวิ่งระดับโลกนะคะ ซึ่งจัดโดย World Athletics นะคะ เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า IAAF นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นชื่อว่า World Athletics นะคะ มันก็จะมีหลาย ๆ เลเวลทั้ง Gold นะคะ Silver นะคะ แล้วก็ Bronze Level นะคะ Gold นี่ก็คือจะเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคะ แต่จริง ๆ มันจะมีแบบ Platinum อีกเลเวลหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ Platinum เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างที่แบบสูงมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในต่างประเทศนะคะสำหรับในประเทศไทยเนี่ยสนามนี้เนี่ยเป็นสนาม Gold Label แรกเลยนะคะ ของระยะฮาล์ฟมาราธอนนะคะแล้วก็ได้ Certificate ในเรื่องของการรับรองในเรื่องของเส้นทางการวิ่งด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มทยอยเข้าเส้นชัยกันมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีมาตรการในเรื่องของตอนนี้มันเป็น new normal เนาะเราวิ่งหลังจากที่มีการระบาดของโควิด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยก็มีการระบาดของโควิด รอบที่ 2 มาแล้วนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างมีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรนะคะ มีการเช็คอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าสนามนะคะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยเมื่อเข้ามาในจุดสนามแล้วจะต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ แล้วพอถึงเวลาวิ่งก็คือค่อยถอดออก แล้วก็ในระยะแต่ในระหว่างทางที่วิ่งวิ่งไปนะคะ ก็จะมีบริการเจลล้างมือเนี่ยอยู่ให้บริการบริเวณตรงจุดให้น้ำด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของน้ำอาหารนะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็พวกเจลพลังงานนะคะ สนามนี้มีให้ครบแล้วก็มีให้พร้อมนะคะสำหรับที่มองดูเมื่อกี้แล้วเนี่ยน่าจะเหลือพอสำหรับนักวิ่งทุกคนในปีนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาก็วิ่งอยู่นักวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 คนนะคะ ในระยะฮาล์ฟมาราธอนมันจะมีแค่ระยะเดียวนะคะ เพราะว่าสนามนี้เป็นบางแสน 21 หรือว่าเป็นระยะฮาล์ฟมาราธอน 21.195 กิโลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในบริเวณของจุดบริการอาหารนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นคูปองมาให้เรา ในส่วนของอาหารนะคะ จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ เป็นคูปองแบบทำดีมาก เป็นแบบแข็งๆ แล้วก็มีไอศครีม 1 คูปอง แล้วก็จะมีcold drink นะคะ 2 แล้วก็จะมีข้าวหลามค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงานบางแสนนั่นเองค่ะ เป็นของบางแสนซีรีส์เขาจะมีไฮไลท์เป็นข้าวหลามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปแลกอาหารกันด้านนู้น เดี๋ยวจะเดินตรงไปนะคะ ดีมากเลยนะที่เขาทำผ้านี้มา หนาว ลมมันเย็น จริงๆ อากาศมันอยู่ที่ประมาณ 22 องศาประมาณนี้เมื่อกี้ดูนะ แต่ว่าลมมันเย็นมาก นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของสนาม Gold Label มีการแยกขยะนะคะ ที่นี่เขาจะรณรงค์ในเรื่องของZero Waste นะคะ ก็คือจะไม่ให้มีขยะ คือมีขยะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซุ้มอาหารกันดีกว่า Breakfast นะคะ Breakfast อันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้า อาหารเช้าก็จะมีไข่ดาวนะคะ ไส้กรอกก็คือเป็น American Breakfast อะถัดมาจะเป็นบูธโจ๊กนะคะ จะเป็นโจ๊ก ซึ่งคูปองที่เราได้มา3คูปองอะเราสามารถเลือกอาหารในเนี้ยได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะทานร้านไหนหมี่หมูแดง อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่เหมือนกันนะ เตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือ
เรายังตามหาโอกาสของฝ่ายหญิงอยู่นะคะฝากรายงานตัวข้างเวทีนะคะ ขอประกาศรางวัลค่ะ Overall Top 5 นะคะ
เป็นสลัดโลสลัดโลนะคะอันนี้
ชายนะคะ อันดับแรกค่ะ อันดับหนึ่งนะคะคุณณัฐวุฒิบุญนะคะในรุ่น 25 ถึง 29 ปีทำไทยนะคะ1ชั่วโมง7นาที45วินาทีค่ะ
โล นี่จะเป็นสลัดโลค่ะแป๊บนึงนะคะ หมูปิ้งโบราณ อันนี้จะเป็นไอศครีม
รางวัลนี้ด้วยค่ะ
นี่จะเป็นกุ้ยช่ายทอดนะคะ
และฝ่ายหญิง
เอากุ้ยช่ายนึ่งดีกว่า น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
ชายหนุ่มนะคะในรุ่น 30 ถึง 34 ปีนะคะ
น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
ชนะไป1
ข้าวขาหมู ไก่ย่าง สุรีรัตน์ไก่ย่าง ของกินเยอะมากค่ะทุกคนก็คือ จะมีให้เลือกเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็น breakfast โจ๊กนะคะข้าวขาหมู
รายงานตัวเรียบร้อยตาม
นะคะนี่นะคะ อาหาร3อย่าง คือ มีน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ
ประกาศตามหา
แล้วก็มีอะไรอีก
ชาย 45 ถึง 49 ปี
กุ้ยช่ายนะคะ สำหรับงานบางแสน 21 นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจในการวิ่งในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะคะเป็นระยะที่สนุกนะคะ
ท่านไหนที่รู้ตัวว่ารับรางวัลนะคะ
ไม่
รายงานตัวแล้วจะเพิ่งไปไหนนะคะตอนนี้เราเข้าสู่การมอบรางวัลนะคะ
ไกลเกินไปแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปเป็นระยะที่แบบกลางๆนะคะ คือถ้าเกิด
โอเวอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครเนี่ยชอบที่จะวิ่งในระยะนี้นะคะแนะนำเลย
ตอนนี้เข้าสู่เรื่องนะคะ เรียนเชิญอยู่ด้วยก่อนนะคะ
ที่บางแสนนะคะ คิดว่าบางแสนซีรีส์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบางแสน 42 เอยบางแสน 21 เอยหรือว่าบางแสน 10 นะคะ ก็คือจะวิ่งอยู่ในเส้นทางนี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ organize ต่างการ organize การจัดการต่างๆนะคะ ของMICE เนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันรับอุปกรณ์การวิ่งนะคะจะทำได้อย่างรวดเร็ว
รุ่น 45 ถึง 49 นะคะ
อันนี้คือไม่ได้อวยนะ ก็คือเรามาเพื่อที่จะหาประสบการณ์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาที่
เรียนเชิญข้างเวทีที่รับรางวัลด้วยนะคะเรียนเชิญนะคะ
บางแสน 21 นะคะ การสมัครก็คือมันจะมีแบบลอตโต้นะคะ หรือว่าการที่เราใช้เงินนะคะ ซื้อเป็นบัตร VIP หรือว่าอาจจะทำเป็นบัตรการกุศลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะถ้าเกิดเป็นพวกบัตร VIP หรือว่าเป็นบัตรการกุศลเนี่ยก็คือสามารถที่จะชำระเงิน แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาวิ่งในสิทธิพิเศษได้เลยนะคะ ส่วนนักวิ่งท่านใดนะคะ ต้องการสมัครแบบลอตโต้ก็คือต้องรอลุ้นลอตโต้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีอากาศค่อนข้างดีอย่างที่เดียบอกก็คือดีมากเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราวิ่งเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีเป็นผ้ามาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เหรียญค่อนข้างสวย นักวิ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ปริมาณอาหารที่จัดให้นะคะ เยอะมาก และคิดว่าเพียงพอนะคะ กับนักวิ่งทุกคนนะคะ คิดว่าเหลือด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ สำหรับที่พักที่สะดวกที่สุดที่จะมาวิ่งในงานบางแสน21ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นโรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะคะ ซึ่งเป็นจุดปล่อยตัวแล้วก็จุด finisher นะคะ ของงานบางแสน21นั่นเองค่ะ ง่ายมากเดินออกมาปุ๊บถึงจุดปล่อยตัวทันทีนะคะ แล้วก็พอวิ่งเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะกลับเข้าโรงแรมได้อย่างง่ายดายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดียต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในงานวิ่งหน้านะคะ ยังไม่แน่ใจว่าจะไปงานวิ่งไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงรอติดตามดูอีกทีนะคะ ถ้าใกล้ที่สุดนี้จะเป็นที่ขอนแก่นนะคะ จะเป็นงานฮาล์ฟมาราธอนแรกในขอนแก่นก็คือจะเป็นขอนแก่น KK นะคะ 21 นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นงานมาฮาล์ฟมาราธอนแรกนะคะ ไม่ใช่งานเดียวกับขอนแก่น International Marathon นะคะ งานนั้นจะมีการยกเลิกไปในปีหน้านะคะ แต่ว่า จะมีงานขอนแก่นฮาล์ฟมาราธอนมาแทน ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนั้นอีกทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับบรรยากาศริมทะเลนะคะ อากาศดีๆ ลมเย็นๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่งานวิ่งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ